นี่
นะคะ นี่เรากำลังจะ อ่า วิธีปลูกกล้วยนะคะ เห็นไหมคะ ขุดหลุมประมาณเท่าไหร่นะเฮียกุย
คือหลุมธรรมชาติกล้วยธรรมดาทั่วไปอะครับมันก็ไม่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 กว้างเท่าไหร่นะฮะ
สาม ปลูกเป็นกล้วยธรรมดา
เออ
นะคะ ประมาณสามสิบเซน
เป็นกล้วยยักษ์ ครับผม
สาม สามสิบเซน เอาแกบดำคลุก
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพ
ครับผมปุ๋ยชีวภาพ
นะคะปุ๋ย ปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยเม็ดใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน
คือ ยังเป็น
ยังรากมันยังอ่อน
อ่าเนื้อเยื่อเล็กเอ้า
อ่า ก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กเนื้อเยื่อไม่เล็กแต่มันเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อเราต้องค่อยๆนะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ ดูเนื้อเยื่อที่เราจะปลูกนะคะ อันนี้เนื้อเยื่อ นี่ตัดใบออกใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เนื้อเยื่อที่เราเพาะไว้สองเดือนครึ่ง
คือลมแรง
นะคะไหน สองเดือนครึ่งดูนะคะ อย่างนี้จะไปเร็ว
ลมแรงลมแรงแล้วตีใบแตกนะฮะ
อ๋อตีใบแตก อ่า เขาเพาะไว้ดูเห็นนะคะ สองเดือนครึ่ง
นี่ครับราก
ราก อ่า
รากขดแล้วนี่ขดตามเข่งเลย
หงะ หงะ หงายหน่อยสิคะ หงาย เอ่อ ดูก้นหน่อย
นี่ครับนี่นี่
เห็นไหมคะ
นี่รากเต็มเข่งเลย
เนี่ย กล้วยน้ำว้ายักษ์ปกติแล้วนะคะก็
นี่ รากใหญ่แล้วนี่
ออก
นี่
จะออกปลีเมื่อเก้าเดือน ตรงนี้ก็จะเหลือเวลาหกเดือนเท่านั้น
นี่ครับ
เราเคยปลูกมาแล้วนะคะ หกเดือนเราก็จะออกปลีเลย ทุนระยะเวลา
นี่ครับรากรากรากนี่
ค่ะ อันนี้ตัดใบไปแล้ว <laughs> เยอะมาก
อ่าหลายเส้นนะฮะหลายเส้น คือลมตีใบแตกอะครับอืม
อ่า เขาเอานั่งมอเตอร์ไซค์มา
ลมใบ ครับนี่
นะคะ
ดูรากสินี่
นี่เห็นไหมฮะไปเร็วมากเลยเนี่ย
นี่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  หลายเส้นนะเส้นเท่านิ้วแล้วเนี่ย
หกเดือนออกปลี
นิ้วก้อยนี่นี่รากเยอะมาก
อ่า หกเดือนออกปลีแล้วก็
คือหกหกเดือนไอ้สามเดือนนะฮะเนี่ย
อ่า ประมาณสองเดือนสามเดือน
ใส่เข่งไว้สองเดือนสามสามเดือนสามร่วมสามเดือน
สามเดือนสามเดือนก็อีกหกเดือนออกปลี ปกติต้องเก้าเดือน
อ่าครับผม
นะคะก็ทุนระยะเวลาไปสามเดือน
ครับนี่
ออกปลีเสร็จแล้วหลังจากออกปลีประมาณสี่เดือนก็ตัดได้นะคะ
ดูรากดูราก สมบูรณ์มาก
ทั้งหมดก็เวลาสิบสี่เดือนก็จะเหลือเวลาสิบเอ็ดเดือนตัด อ่า คือจะตัดเครือได้ภายในสิบเอ็ดเดือน ถ้าเป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ
ครับนี่ไซส์นี้เลย
ไซส์นี้สิบเอ็ดเดือนตัดได้เลยค่ะ ตัดเครือ
ครับครับ
นะคะ แล้วก็หกเดือน
ครับ
ตัดปลี โอ้โห หกเดือนมีปลี
ครับผม
อ้าว ลงเลยค่ะ
ครับ
ไม่ยากอะไรเลย ง่ายง่าย ปลูกกล้วยธรรมดา
ครับ <laughs> แต่พันธุ์เนื้อเยื่อ
นะคะสามสิบเซน อืม
ยักษ์ครับผม
อ่า นะคะ หกเดือน ปลีออกแล้วค่ะ เห็นไหม ปุ๋ยชีวภาพนะคะ
ครับ
ปุ๋ยชีวภาพใส่ไปแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่ได้เยอะนะ
ใส่เรียบร้อยแล้วครับลองก้นพื้น
อ๋อ ใส่ไปประมาณเท่าไหร่ กำมือ สองกำมือ
ครับสองกำมือครับต้นละสองกำมือไซส์นี้นะ
อ่า โอเค แล้วก็ธรรมดาใช้จอบแต่นี่เขามือทอง
แล้วก็อ่าเคล้าดินกบ
เขาก็เลยใช้มือ
เคล้าดินกบครับเคล้าดินกบ
อ่า โอเค แค่นี้ค่ะ เสร็จวิธีเปิดน้ำใส่จบ
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเผื่อจะให้ดีที่ไหนลม
คือไซส์สามเดือนนะนี่คือไซส์สามเดือนที่เราตายดูนี่คือไซส์สามเดือน
อ่าไซส์สามเดือนนะคะ
อันนี้คือขั้นตอนการรดน้ำนะ
อ่ารดน้ำแบบสบายๆ เห็นไหมคะ
ครับผม
แค่นี้เองจบ นะ